สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปเปิด Gacha หาตัวละครใหม่ Merlin ฮาโลวีนนะครับสำหรับตู้ที่เราจะเปิดกันนะครับก็คือนี่เลยครับสุ่มคัดสรรสุดพิเศษฮาโลวีนแม่มดแห่งทุ่งหิมะ ผู้แสวงหาสัจธรรม Merlin ครับ โดยตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากครับสำหรับคนที่เล่น comp เผ่าไม่ระบุเป็นหลักนะครับ โดยไม่มีตัวละคร support collabo อย่างน้องแรม หรือว่าเอคิดนานะ เพราะ Merlin ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถช่วยเพิ่ม stat ให้กับ comp เผ่าไม่ระบุได้นะครับ แต่เอาจริงถ้าคนที่ไม่มีตัวละคร collabo สองตัวที่ผมว่าไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็มีอีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็คืออาเฟรเพื่อนๆ บอกเลยว่าอาเฟรตอนนี้นะครับเป็นตัวละครที่ลง comp เผ่าไม่ระบุได้โคตรโคตรดีนะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ พี วี พี หรือว่า พี วี อี นะครับ หลังจากที่สามารถปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์พี่แกได้นะครับ เพราะวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเขานะครับสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของผู้พ้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อผู้พ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้ หนึ่ง คนได้นะครับ ซึ่งความสามารถวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเฟรเนี่ย เอาจริงมันก็คล้ายๆกับ Merlin ตัวใหม่นะ โดยผู้พ้องที่กำหนดเนี่ยก็คือตัวละครอัตลักษณ์แรงล็อกกับเผ่าพันธุ์ไม่ระบุนะครับ นอกจากนี้มันยังช่วยเพิ่ม damage ที่สร้างจากการโจมตีเดี่ยวด้วยเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตัวละครทางเลือกเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะครับว่ามันมีเยอะจริงนะ แต่วันนี้เราจะมาลองเปิดหาตัวละครใหม่นะครับ Merlin ฮาโลวีนตัวนี้นะ เพราะผมคิดว่า skill ที่ สอง ของเธอเนี่ยมันเป็น skill ที่ค่อนข้างน่าปวดหัวมากนะครับ แต่ skill นี้นะครับคือมันก็มีข้อเสียอยู่เพื่อนๆ มันจะมีเอฟเฟกต์ debuff นะครับตั้งแต่การ์ดขั้น สอง ขึ้นไปนะ คือถ้าไม่ถึงขั้น สอง เนี่ยมันจะไม่มีเอฟเฟกต์นี้อยู่นะครับ ซึ่งมือแรกเนี่ยไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันสามารถอัพ rank การ์ดของตัวเองได้อยู่แล้วนะครับใน turn แรกนะ และสำหรับ line up ตู้นะครับก็จะเป็นตัวละครตามนี้นะ โอเค ก็เรียกได้ว่าเป็น rerun ฮาโลวีนนะครับ ตั้งแต่เกมเปิดปีแรกนะ จนถึงปีนี้เลยนะครับ กฎการเปิด Gacha ผมก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะ คือถ้าผมเปิดได้ Merlin เร็ว ผมก็จะหยุดนะครับ แต่ถ้ามันถลำลึกไปแล้วเนี่ย ผมก็จะเปิดได้ครบการันตีนะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยแล้วกันเพื่อนๆ เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ หวังว่าจะไม่เกลือเยอะนะ ช่วงหลังนี้บอกเลย เกลือเยอะมากๆนะครับ ทุกๆเกมเลยนะ มา สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ได้ไหม เฮ้ย มาครั้งแรกเลย ผมลืมเปิดเสียงนะครับ ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวค่อยเปิดเอ่อรอบหน้านะ เดี๋ยวถ้าเกิดมาครั้งแรกเลยผมก็ปิดคลิปได้นะเพื่อนๆ ได้ไหมได้ไหมโอ้โห ถ้ามาครั้งแรกนี่จะ perfect มากนะ เพราะผมจะเอาไปเปิด collabo แบบช่ำๆเลยนะครับ ฟาดไป ไม่แน่คลิปนี้อาจจะไม่จบแปดนาทีนะครับอ่ะ ผมว่าเน็ตบับเบิ้ลให้ผมอะจริงๆ โอเคตัวที่เก้าครับ ไปครับอุ้ยจะใกล้แล้วมั้ง ยังไม่ถึงนะครับ คิวทันเดอร์และ ฮึบ
必ずやご期待にお応えします。
อื มกีล่าเพื่อนๆเรียบร้อยครับฮาโลวีนกีล่านะ ไปแล้วครับตัวที่หนึ่งนะครับหลุดเลทแต่เอาจริงกีล่าฮาโลวีนเนี่ยรู้สึกว่าดีอยู่เพื่อนๆ <laughs> สาเหตุเพราะตอนนั้นที่มันแจกนะครับผมเอาไปแบบกินเล่นหมดแล้วอะผมลืมอัพท่าไม้ตายนะ เนี่ยดูดิไม้ตายผมเพิ่งขั้นสามเองนะครับตอนนี้ขาดอีกสามตัวถึงจะตันนะคือถ้าเกิดใครที่ไม่เอาไปอัพเล่นเนี่ยรู้สึกว่ากีล่ามันแจกหกอันเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคก็ไปครับ มา ได้ไหมมันแอบโหลดนานอยู่นะ มาหน่อยเถอะ เออ สีทองครับพาไป ลุง โอเคไม่ได้นะครับแบบนี้ไปเลย เรียบร้อยครับ เออมาหน่อยเหอะได้โปรดอย่าหกร้อยเลย ออกจัง มาไหมมาไหม ฟาไปครับ โอ้โหไม่รอด เรียบร้อยครับ ออกจังอีกแล้วสกิปแดง โอ้โหต้องมาแล้ววะจริงๆอากาศก็ดี อือ ฟาไปสีฟ้า ได้ไหม ลุง ลุงเฮ้อะ เฮ้ยมาได้แล้วมั้ง โอ้โหเดี๋ยวมันคือมันเดจาวูมุมเดิมตลอดเลยเพื่อนๆไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย ดึงมา ขอร้อง ได้โปรด โอเคครับเรียบร้อย โอ้โหต้องถึงการันตีจริงเหรอเนี่ย ฮอกจังอีกแล้วฮอกจังนี่เกินครึ่งเลยนะ <laughs> แต่มันไม่มาเลย เออได้ไหมอะได้ไหม โอ้โหเดี๋ยววันนี้มันอะไรวะเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ จะครึ่งทางแล้วนะครับเพิ่งออกมาตัวเดียวเพื่อนๆ อัตรา สามเปอร์เซ็นต์ นะร้อยโลมันต้องได้สามตัวหรือเปล่า นี่คือเปิดไปเท่าไหร่อันนี้โลแปดสิบแล้วนะเพื่อนๆยังไม่ออกเพิ่มเลยครับ ได้ไหม โอ้โหเดี๋ยวจริงปะเนี่ย ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า เฮ้ย มาแล้ว ได้โปรด <laughs> ขอร้องให้มันจบที่ตรงนี้ให้มันจบที่ตรงนี้ได้โปรด ท่านเดนเบิลท่านมังกรทอง ท่านอยู่สูง ได้โปรดได้โปรดได้โปรด โอ้โหขอร้องคือการันตีเยอะแล้วช่วงหลังอะ โอเคครับตัวเดียวนะตัวที่สี่เพื่อนๆเอาใจช่วยผมด้วยได้โปรดได้โปรด คิวเทนเดอร์ไปครับ อาเดนนะครับตัวที่สาม โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น กีล่าและ ได้โปรด
必ずやご期待にお応えします。
โอ้ my god ผมมันตียังไม่ตันแต่ไม่ต้องมาก็ได้ โอ้โหเจ็บปวดฮอกจังฮอกจังฮอกจังเองมาเยอะมากเลยเองไม่เอาพาสีทองมาเลย ไม่ใช่สีทองดิสีลุ้ง พาไป มาเหอะ โอ้โหเพื่อนๆขั้นต่ำยังไม่ถึงเลยครับ ร้อยโลนะครับสามร้อยเพชรได้มาสองตัวหลุดเลทคู่มาการันตีขอเหอะอย่าไปลึกกว่านี้เลยเอ้ย โอเคครับ eastin ฮาโลวีน เฮ้ย โทษเหรอ เพิ่งเลยมาสิบโลให้มันจบตรงนี้ก็ได้เน็ตมาเพิ่ม ไม่โกรธกันไม่โกรธกันได้โปรด ไปไป ขอร้องล่ะ ตัวที่เอ่อสิบเอ็ด สิบเก้าตัวที่เก้ามา อาร์ดิโอนี่นะครับ ตัวที่แปด และ
今回の実験も成功のよう。
โอเค เรียบร้อยครับ แม่มดแห่งทุ่งหิมะเกตโตะนะครับ Merlin แดงมาแล้วเพื่อนๆ โอ้ my god ไม่ถึงการันตีน้ำตาผมจะไหล โอเคอีกสองร้อยเจ็ดสิบเมตรผมไม่เปิดเพิ่มเพื่อนๆ Merlin ตัวนี้เนี่ยบอกเลยเอามาตัวเดียวก็พอเพื่อนๆ <laughs> ไม่ต้องเอามาเยอะนะเก็บเพชรไว้ดีกว่าครับ นี่เรียบร้อยครับ Merlin เกตโตะเพื่อนๆโอ้โหเอาจริงๆชุด Merlin ตัวนี้นี่คือมันดีงามทุกชุดนะตั้งแต่ชุดว่ายน้ำแล้วนะครับ ดูดิ ชุดว่ายน้ำชุด Christmas นะครับชุดนี้ก็ดีนะโหจำๆทั้งนั้นเลยชุดนี้ โอ้โหแล้วดูดิเอาจริงผมชอบชุดแบบเนี้ยมันชุดแบบผีหิมะ <laughs> โคตรชอบเลยอะ อาวุธก็เด็ด ดูมีน้องผีน้อยมีน้องฟักทองนะครับเข้ากับธีมโคตรๆแล้วหมวกนี่คือขั้นสุดเพื่อนๆนี่มันเป็นเจ้าสาวเลยนะ เหมือนผีเจ้าสาวอะไรแบบนั้นนะ เฮ้ย <laughs> มีน้องแมวขี่หัวด้วยอะโคตรน่ารักอ่าโอเคมารีจบไปนะครับต่อมาเรามาดูกีล่าของเราดีกว่าเพื่อนๆ น้องกีนะครับ สุดท้ายนะครับ ยังไม่ตันครับ แต่ผมโอเคนะ คือถ้าออกมาเยอะกว่านี้เนี่ย <laughs> ผมก็ไม่ดีใจนะครับ เรียบร้อยครับ กีฬาอันติห้านะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเปิด Gacha วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เราเปิดไม่ครบการันตีนะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ตัดสินใจจะเปิดหา Merlin นะครับ ยังไงผมก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีในการเปิดนะครับ ออกเร็วๆ แล้วก็ไม่ต้องหลุดเลด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波。